สนับสนุนโดย ดูแลสุขภาพดวงตาของคุณด้วย ซี ไบ by Happy Life Plus
ยังอยู่กับเก็บตกจากเนชั่นนะครับวันนี้วันเทศกาลลอยกระทงนะครับหลายคนอาจจะกำลังวางแผนว่าค่ำคืนนี้จะไปท่องเที่ยวที่ไหนอย่างไรนะครับไปท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจกันท่ามกลางที่เราต้องระมัดระวังตัวเอง
ค่ะ อืม
ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับและวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอยู่กับเรานะครับต้อนรับคุณสิงห์ลิ้มพิรัตน์ท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครอยู่กับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามก่อนเลยครับในส่วนของกรุงเทพมหานครปีนี้มีกิจกรรมเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็กรุงเทพมหานครนะครับได้เตรียมความพร้อมในเรื่องการลอยกระทงนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับ ได้ให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเตรียมความพร้อมในการจัดพื้นที่ลอยกระทงสองพื้นที่หลักสำคัญก็คือที่ สะพานพระรามแปดนะครับ
ครับ
ฝั่งธนบุรี เขตบางพลัดพื้นที่เขตบางพลัดนะครับแล้วก็ที่คลองโอ่งอ่างนะครับพื้นที่ของเขตพระนครแล้วก็เขตสัมพันธวงศ์นะครับในสองพื้นที่หลักนะครับภายใต้แนวคิดขอลอยกระทงวิถีใหม่ปลอดโรคปลอดภัยนะครับก็คือเราได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับเราก็ใช้มาตรการในการเตรียมความพร้อมในการ เตรียมงานทุกอย่างนะครับเตรียมความพร้อมในการป้องกันโรคในการ ดำเนินการเนี่ยเราได้ได้ได้ขออนุญาตจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มีใบ certificate เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ขอ ความเห็นจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับดำเนินการขออนุญาตเรียบร้อยนะครับในสองพื้นที่หลักนะครับ
ครับหลักๆก็คือจะเห็นการการจัดงานที่สะพานพระรามแปด
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือคลองโอ่งอ่าง
ครับ
ใช่ค่ะนอกจาก
อันนี้คือพื้นที่หลักของกรุงเทพมหานครที่เราดำเนินการอยู่
อืม พื้นที่รองอื่นๆล่ะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครสวนสาธารณะแบบนี้ค่ะ เปิดให้พี่น้องประชาชนเข้าไปลอยกระทงกันไหมคะ
ครับ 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 ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้อนุญาตให้นะครับใช้พื้นที่สวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครนะครับในสามสิบแห่ง นะครับในในสามสิบพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเปิดให้ลอยกระทงได้จนถึง ประมาณเที่ยงคืน
โอ้เที่ยงคืนเลยค่ะ
ครับผม
มาดูในเรื่องของมาตรการกันหน่อยนะครับการที่จะไปท่องเที่ยวเทศกาลลอยกระทงในครั้งนี้เนี่ยเรามีมาตรการอย่างไรบ้างครับ
ครับกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของผู้ที่เข้าร่วมงานนะครับก็ต้องมีการ ฉีดวัคซีนครบโดสนะครับโดยทั่วไปปกติก็คือสอง สอง สองโดสแล้วนะครับแล้วก็มีการตรวจ เอ ที เค ที่มีผลเป็นลบนะครับถึงจะเข้าร่วมงานได้นะครับ แล้วก็ ผู้ที่เข้าร่วมงานเนี่ย ในในการรณรงค์นะครับเราก็จะรณรงค์ ลอยกระทงแบบปลอดแอลกอฮอล์นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นมาตรการแล้วก็เราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมดูแลในเรื่องของการห้ามจุดประทัดพลุดอกไม้ไฟต่างๆนะครับมีเจ้าหน้าที่เทศกิจมีเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวนะครับในการเข้าดูแลแล้วก็จะมีอาสาสมัครนะครับไม่ว่าจะเป็น อาสาสมัครอปพรหรืออาสาสมัครภาคประชาชนก็จะมีเข้ามาดูแลในพื้นที่ทั้งหมดนะครับมีเราจัดอัตรากำลังไว้อย่าง เต็มที่นะครับในพื้นที่ทั้งหมดของกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ ดูแลกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ทีนี้อยากจะให้เชิญชวนสักนิดนึงค่ะ สอนสองจุดหลักๆในกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะพานพระรามแปดและคลองโอ่งอ่าง ไฮไลท์สำคัญในการจัดงานปีนี้มีอะไรที่อยากจะเชิญชวนบ้างคะ
กรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีการจัดพื้นที่ลอยกระทงในพื้นที่หลักๆที่กรุงเทพเป็นเจ้าภาพทางการในการจัดนะครับก็จะมีที่สะพานพระรามแปดนะครับสะพานพระรามแปดเนี่ย เราก็จะมีการ เชิญ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการออกร้านจำหน่ายอาหารนะครับแต่ว่าให้จำหน่ายเพื่อซื้อกลับไปทานที่บ้านไม่ได้ให้ทานที่บริเวณในพื้นที่การจัดงานนะครับ
อืม
แล้วก็มีการจำลองตลาดโบราณนะครับมีการละเล่นการแสดงที่เป็นแบบอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็น
การแสดงพื้นบ้านอะไรแบบนี้เหรอ
ดนตรี
การแสดงพื้นบ้านดนตรีพื้นบ้าน
คะกลองยาวอ๋อ
ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ นักร้องที่มีชื่อเสียงวันนี้ในปีนี้ก็จะเชิญคุณ หญิงลีศรียุมพลนะครับมาร่วมงานนะครับในในการ
อืมค่ะ
การแสดงในงานนะครับแล้วก็อีกพื้นที่ที่บริเวณคลองโอ่งอ่างนะครับปีนี้เราได้รับเกียรติ มีมีท่านเอกอัครราชทูตและผู้แทนจากสิบประเทศนะครับ ให้เกียรติมาร่วมงานลอยกระทงและเยี่ยมชมคลองโอ่งอ่าง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับรางวัลหนึ่งในหกของประเทศต้นแบบการปรับปรุงพื้นที่นะครับเอ ASEAN Townscape Award นะครับจาก ยู N Habitat นะครับ ฟุกุโอกะซึ่งเป็นรางวัลระดับโลกที่มีการพัฒนาการปรับปรุงพื้นที่คูคลองในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ แล้วก็ในพื้นที่คลองโอ่งอ่างนี้เราก็ยังมีการกระจายพื้นที่ขยายพื้นที่นะครับมีการ สร้างจุดแลนด์มาร์คใหม่ๆมีการประดับไฟนะครับมีการ เชิญชวนนักดนตรีที่ พูดง่ายๆว่าว่างเว้นจากการแสดงมานะครับ
ค่ะ
อืม
มีก็จะมีเปิดดนตรีเปิดหมวกเนี่ยเพิ่มเติมมาอีกประมาณสามสิบ สิบสามจุดนะครับ
ครับ
สิบสามจุดก็จะมีดนตรีที่สมัครเข้ามาร่วมในการแสดงครั้งนี้สามสิบเก้าวง
โอ้โห
นะครับ
เห็นว่าเป็นเหมือน street art เลย
เป็นเป็น street art street music นะครับมีการเชื่อมโยงพื้นที่ขยายพื้นที่จุดแลนด์มาร์คต่างๆไปเชื่อมโยงจนถึง สะพานลอยฟ้าเจ้าพระยา
คือสองฝั่งเนี่ยเดินไปสวยงามตลอดทั้งแนวแน่นอน
ใช่ครับมีการประดับไฟอย่างสวยงามนะครับก็ก็อยากจะเชิญชวนให้ ทุกท่านที่มาร่วมลอยกระทงในปีนี้ได้ได้มาเที่ยวจุดแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับเอ๊ะงานนี้คือเฉพาะค่ำคืนนี้หรือว่ายาวต่อเนื่องไปจนถึง
พื้นที่สะพานพระรามแปดเนี่ยจัดวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับส่วนที่คลองโอ่งอ่างเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่สิบเก้า
ครับ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามวันนะครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าปกติแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยเปิดพื้นที่เนี่ยเป็นถนนคนเดินในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแต่ในปีนี้ก็คือ
ค่ะ
ช่วงตรงกับลอยกระทงพอดีเราก็จัดงานเนี่ยก็
อืม
ก็เย็นนี้ไปคลองโอ่งอ่างไปลอยกระทงเสาร์อาทิตย์มีเวลาก็ไปเดิน
ก็
street art สวยๆกันได้
ใช่ครับมีการประดับไฟอย่างสวยงามนะครับมีจุดถ่ายรูปสวยๆงามๆหลายหลายแห่งนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็ถือได้ว่าจังหวะพอเหมาะพอเจาะนะครับเปิดการท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะครับไปท่องเที่ยวประเพณีลอยกระทงประจำปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จัดขึ้นในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณสิงห์ลิ้มพิรัตน์นะครับ
ครับผมครับ
ผู้อำนวยการรองผู้อำนวย
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
การสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครนะครับหมดเวลาของเก็บตกจากเนชั่นแล้วนะครับเราสามคนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะครับพบกันวันจันทร์ สิบโมงตรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ